เร็วสิเร็วสินะแสนปมวิ่งเร็วๆเข้าวิ่งเลย เกลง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 
เป็นยังไงสนุกไหมพะยะค่ะพระโอรส
สนุกจังเลยสนุกจังเลยแล้วเข้าสินะแสนปมวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
ว้า ย จะตกแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเล
ยุพา มานี่หน่อยสิ
ย
เพคะพระธิดา
ไปบอกพระโอรสให้หยุดเล่นแล้วมาหาเราเดี๋ยวนี้เร็วเข้า
เพคะพระธิดาผมจะเป็นอย่างนี้
เงี้ยเบรกเบรกเบรก
สนุกจังเล ย
พระโอรสเพคะ
ว่ายังไงเหรอพี่ยุพา
เสด็จแม่รับสั่งให้ไปหาเดี๋ยวนี้เลยเพคะพระโอรส
เฮ้ยแล้วเสด็จแม่ซ่อนอยู่ที่ไหนล่ะอยู่ที่ไหน
คือเสด็จแม่สงสัยจะซ่อนอยู่ใต้เตียง
ฮะ
ไม่ใช่เพคะหม่อมฉันหมายถึงเสด็จแม่ต้องการพบพระโอรสเพคะ
แต่เรายังอยากเล่นกับน้าแสนปมอยู่นี่ น้าแสนปมวิ่งต่อไปเลยวิ่งเลย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ฮะ เสด็จแม่
นี่ดื้อใหญ่แล้วนะเราแม่ให้ยุพามาตามทำไมเจ้าไม่รีบไปหาแม่ ไหนบอกมาสิ
ก็หม่อมฉันไม่คือ
ไม่ต้องมาแก้ตัว ต่อไปแม่ขอสั่งห้ามเจ้าเล่นกับในคนนี้อีกเข้าใจไหม
เสด็จแม่ใจร้ายจัง
พระโอรส
ส่วนเจ้านะ ถ้าไม่จำเป็นอย่าเข้ามาใกล้ลูกเราอีก เราไม่อยากให้เขาน่ะต้องติดโรคร้ายจากเจ้าเข้าใจไหม
พะยะค่ะพระธิดา
สมน้ำหน้า
เอา ถอนไส้บัวเอ้ยถอนใจอีกแล้ว แหมจะถอนใจได้ไหมทำให้ใจละเอียด
พี่ตุ๊กติ๊กเราจะทำไงดีอะอยู่ที่นี่ก็ไม่เห็นมีใครต้อนรับเราเลยเรากลับบ้านกันดีไหม
แต่ถ้าว่าเจ้ากลับบ้านตอนนี้เจ้าก็จะไม่ได้อยู่ใกล้กับพระโอรสอีกนะจะบอกให้
ฮะจริงสิพระโอรสเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันอยากจะอยู่ที่นี่ต่อไปแค่ได้อยู่กับพระโอรสแค่แป๊บเดียวฉันก็มีความสุขมากแล้วล่ะ
ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ต้องอดทนเพื่อที่จะได้อยู่กับพระโอรสต่อไปแล้วเข้าใจ
ถูกพี่ตุ๊กติ๊กฉันต้องอดทน
นี่เสด็จพี่จะให้เจ้าคังคกอยู่ในวังเดียวกับเราจริงเหรอเพคะ
ถ้าไม่ให้มันอยู่ที่นี่แล้วน้องจะให้พี่ส่งมันไปตะเข็บชายแดนหรือยังไงจ๊ะลองบอกมาสิ
แต่ว่าน้องขยะแขยงไม่ได้เพคะแค่เห็นหน้ามันทีไรน้องจะเป็นลมซะให้ได้คลื่นไส้
งั้นพี่ซื้อยาดมให้เอาไหมจ๊ะ
อย่าพูดแต่ดมเลยอาบทั้งตัวยังไม่รู้จะหายหรือเปล่าเลยเพคะเสด็จพี่
แล้วน้องจะให้พี่ทำยังไงเล่า
น้องมีวิธีเพคะแบบนี้นะเพคะเสด็จพี่เชื่อน้องแล้วดีเอง
รับสั่งให้หม่อมฉันเข้าเฝ้ามีเรื่องอะไรจะให้หม่อมฉันรับใช้หรือพะยะค่ะฝ่าบาท
ได้ข่าวว่าเจ้ามีฝีมือด้านการปลูกผักข้าก็เลยอยากให้เจ้าใส่หัวไปเอ้ยให้ไปดูแลแปลงผักที่ท้ายวังซะหน่อย
แสนปมอย่าไปยอมนะคนพวกนี้ไม่อยากจะให้เจ้าอยู่ในวังต่างหากล่ะหาทางให้เจ้าออกนอกวังอ่ะ
ตกลงพะยะค่ะหม่อมฉันจะดูแลแปลงผักของพระองค์ให้ดีที่สุดเลยพะยะค่ะ
เชื่อ ไปให้พ้นหูพ้นตาซะได้ก็ดีที่เหลือก็แค่วางแผนไล่แกออกจากวังเท่านั้น
อ่ะ อ่ะ อืมอ่ะ อ่ะ อ่ะ
น้าแสนปม
ฮะ
น้าแสนปมตามหาตั้งนานทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะเนี่ย
หม่อมฉันทำตามคำสั่งของท้าวไตรตรึงให้มาดูแลแปลงผักนี่พะยะค่ะพระโอรส
โอ้ ปลูกผักเหรองั้นก็สนุกอะสิขอเราช่วยด้วยคนนะเนี่ย
แต่ว่าพระโอรสอย่า
ไม่เป็นไรหรอกปลูกผักอย่างเงี้ยจะได้ออกกำลังกายไปด้วยฉันจะได้ช่วยนะ
ขอพระทัยพะยะค่ะพระโอรสมีน้ำพระทัยจริงๆ
นี่พี่ตุ๊กติ๊กก็ช่วยด้วยเห็นนะเปล่านี่ไง <laughs> อัพแอ
แม้ว่าแสนปมจะถูกคนในวังรังเกียจแต่ก็ยังมีพระโอรสและพี่ตุ๊กติ๊กคอยให้กำลังใจฝ่ายพระมเหสีเองก็ยังคงวางแผนที่จะกำจัดแสนปมอย่างไม่ลดละ คุณหนูต้องเอาใจช่วยแสนปมด้วยนะครับ
มองคน จงมองที่ความดี คนดี งดงามที่หัวใจ คนเรา เลือกเกิดกันไม่ได้ แต่เราเลือกได้ที่จะเป็นคนดี